สมมุติว่าเราแบ่งปันคนเดียวอย่างเงี้ย เราก็ตัดต่อเองทำเองทุกอย่างเลยค่ะทุกคนค่ะ ถ้าเราไม่มีคู่ช่วย บางคนอ่ะเขาทำคอนเทนต์อ่ะผัวเมียเขาเตรียมใจช่วยกันเลยอะ <laughs> เหมือนเขาทะเลาะกันจริงๆเขาก็เอามาตัดเลยอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ในชีวิตอ่ะนะคะทุกคน เออ แบบนั้นมันก็มีคู่ทำบางนั้นเขาผัวเมียเขาช่วยกันทำคอนเทนต์แบบนึงก็ดีแต่อย่างเช่นผัวเราไม่ช่วยเราทำคอนเทนต์ล่ะเราก็ทำแม่งคนเดียวนะคะ ทุกอย่าง เพราะว่าเราอยากมีรายได้เลี้ยงดูตัวเองเนาะเออ ทุกคน แล้วทีนี้เราจะดึงดูดเงินล้านเนี่ย เราต้องคิด หรือเห็นภาพขนาดไหน หรือแม้กระทั่งต้องสวมกันเป็นขนาดไหน เราถึงจะได้เงินล้าน เช่น คุณต้องเลือกก่อนว่าคุณจะขายสินค้าอะไร อย่างพี่เลือกที่จะขายขายสบู่ล้างหน้า แล้ววันข้างหน้าพี่จะขายครีมขายกันแดดด้วย พี่ตั้งเป้าไว้เรียบร้อยแล้ว อย่างเงี้ยค่ะ ว่าเราจะขายครบเซต แต่เราขอขายสบู่ล้างหน้าได้ตามเป้าหมาย เท่านี้ละ เราก็จะกระโดดสั่งครีมสั่งกันแดดมาเทส แล้วก็มาทำนะคะ แล้วเราจะดึงดูดเงินล้านทำไง อันดับแรกเราต้องเปลี่ยนความคิดก่อนว่า ฉันเนี่ยมีสมองเงินล้าน ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมีสมองเงินล้าน เงินจะเข้าวันละล้านนะ การที่จะออกมาสร้างตัวตนเป็นเจ้าของแบรนด์นี่แหละ ตัวฉันนี่แหละทำได้ ฉันจะประสบความสำเร็จ ฉันเป็นคนรวยคนแรกของตระกูล ถ้าเรามีความเชื่อมั่นเชื่อใจในตัวเองแบบนี้เราก็ว่าเราทำได้มันก็ต้องทำได้ค่ะ แล้วก็ไปหาสลิปเงิน แล้วมาดูทุกวัน แล้วเป็นกำลังใจให้ตัวเองว่า เงินจะเข้าบัญชีแบบนี้เป็นแรงดึงดูด เพราะว่าถึงแน่นอนได้แน่นอน เพื่อเป็นแรงผลักดันให้ตัวเองได้ตั้งใจทำทุกวันทุกวันนะคะ แล้วก็สวมกันเป็นว่าเราเป็นผู้นำหลักล้านอยู่ทุกวัน เฮ้ย เราเป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ย ต้องทำอะไรบ้าง เรื่องนี้เราก็ต้องศึกษา อ๋อ ต้องโพสต์ขายยังไง อัดคลิปยังไง สร้างตัวตนยังไง คนถึงจะเข้ามาดูช่องเราที่เราทำแต่ละช่องทาง เราถึงจะปิดการขายได้ค่ะ เนี่ยง่ายไหม ไม่ได้ยากจนเกินไปเนาะทุกคน ถ้าคุณคิดว่ามันยากมันก็ยากค่ะ อะไรที่มันมาได้ง่ายๆ โดยที่เราไม่ลงแรงลงมือพูดอะนะ ลงมือสร้าง มีการหาเงินมีอยู่สองอย่าง หนึ่ง ใช้เรื่องของสมองลงในเรื่องของการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ กับใช้แรง เหมือนที่ออกไปขายสังขยาเนี่ย นั่นแหละ มีอยู่สองอย่างในการหาเงิน แต่อาจจะมีอะไรที่ง่ายกว่านี้นะ แต่บอกเลยว่าถ้าอะไรที่มันเป็นผิดกฎหมาย อย่างตัวเราก็ไม่ทำ เพราะเราไม่เอาชื่อเสียงของเราไปเสี่ยงแน่นอน อย่างเงี้ยค่ะ สู้เราขายครีม ขายกันแดด ขายสบู่ ขายอาหารเสริม แบบสบายใจไม่ดีกว่าหรอ อย่างเงี้ยค่ะทุกคน ใครนะที่สนใจอยากจะเอาความรู้ไปสร้างตัวตน แล้วก็อยากจะขายสบู่ล้างหน้ากับเราปรึกษาเราได้นะคะ ทักมาหาเราได้เลย